จะยกโทษให้หรือว่าโกรธหายโกรธหรือยัง
ก็อย่างที่ผมบอกอะครับ คำขอโทษที่จริงใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปขอโทษเพื่อที่คาดหวังการให้อภัย
มั่นใจตนเองจนมากเกินไป นะครับการแสดงออกโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนิวมีเดียมันง่าย ที่จะถูกดำเนินการถูกจับกุม นะฮะคำพูดวาจาภาษาข้อเขียนอื่นใด นะครับที่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามใครก็แล้วแต่นะครับก็สุดท้ายก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะโทษหนักเบา ก็เป็นดุลพินิจของศาล นะฮะมีคำพูดของคุณจีนที่พูดไว้อย่างหนึ่งนะบอกว่าถ้าจะให้ขึ้นศาล กินขี้เสียดีกว่านะสิ่งนี้คงเป็นบทเรียนสำคัญ นะครับของคนเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีความเชื่อมั่นจนตัวเองจนเกินไปยึดหลักคิดของตะวันตกจนเป็นที่มาของคดีความมาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นสิ่งที่ผ่านมาแหละที่เกี่ยวข้องกับลูกนัท ซึ่งเป็นไฮโซขับเฟอร์รารี่ นะครับปรากฏว่าที่ผ่านมาเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมกับม็อบ3นิ้ว เคยขึ้นเวทีกับกปปส.นะครับต่อมาก็ถูกยิงหนังสติ๊กจนตาบอดไปดูในเชิงปรากฏการณ์ว่าจุดจบของเขาจะเป็นอย่างไร นะครับถ้าเขายังคงดำเนินชีวิตแบบนี้ต่อไป
เช่นเดียวกับทุกคนครับข้อเรียกร้อง3ข้อแล้วก็ ทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ นายประยุทธ์โดนถอดถอนออกไปสำหรับผมเนี่ยลาออกไม่เพียงพอนะเพราะว่าลาออกเนี่ยคือมันมีนัยยะว่าเขาอาจจะเตรียมแผนสำรองไว้แล้วหรือถ้าเขายอมลาออกด้วยตัวเองแปลว่าเขายอมด้วยตัวเองอย่างนี้ยอมไม่ได้เราต้องเป็นคนถอดถอนเขาประชาชนต้องเป็นคนถอดถอนเขาถอดถอนโดยผู้แทนของประชาชนที่เลือกโดยระบอบประชาธิปไตยนะครับถอดถอนเสร็จเราต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่เราต้องแก้รัฐธรรมนูญเอาสว250 เสียงที่ประชาชนไม่ได้เลือกออกไป จริงๆไม่ต้องมีสวเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะครับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ดีและเป็นประชาธิปไตยมีพร้อมรอให้สภา รับรองเอาไปใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การปฏิรูปสถาบันด้วยครับ สวัสดีครับทนาย ไม่ต้องพูดเลย
คุณเกี่ยวข้องอะไรในคดีครับ
เป็นสามีครับ
ผมไม่คุยครับไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี
งั้นถ้าผู้ต้องหามาได้ใช่ไหม ถ้าเป็นผู้ต้องถ้าเป็นผู้เสียหายมาขอดูได้ใช่ไหม
ผู้เสียหายมาขอดูก็ต้องใช้สิทธิศาลนะครับเราใช้สิทธิตามกระบวนการยุติธรรม ตำรวจก็ใช้สิทธิตามกระบวนการยุติธรรมครับ เราให้ความร่วมมือ
เฮ้ยไอ้ลูกหมาช่างมันเถอะ ไปกลับไปไม่ได้เห็นหน้า ไปไอ้ลูกหมา เข้าไป เข้าไป ไอ้เหี้ยเข้าไป
มึงจำเอาไว้นะพวก จำไว้เลยนะ เฮ้ยไม่เอาพอละ ไอ้ผู้กำกับผู้กำกับ ไอ้ผู้กำกับไอ้นิมิต ไอ้นิมิตมาดิ มึงจำไว้นะมึงทำเมียกูดิ มึงทำเมียกูมีสภาวะมึงจำไว้นะนิมิตมึงจำไว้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  ก็ ไม่น่าจะบังเอิญตอนที่โทรไปเนี่ยท่านกำลังจะประชุมก็เลยยังไม่ได้คุยกันมาก
คือยังไม่ชัดเจนว่าจะยกโทษให้หรือว่าโกรธหายโกรธหรือยัง
ก็อย่างที่ผมบอกอะครับ คำขอโทษที่จริงใจเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปขอโทษเพื่อที่คาดหวังการให้อภัยนี่ผมให้พี่ได้เลย หรือว่า
ผมไม่ได้
อ๋อไม่ได้รับนะ
รับมอบหมายในเรื่องนี้ครับ
ผมให้ใครได้ไหมเอ่ย อ๋อ ฝากไว้ในตรงข้างหน้าได้ไหมครับหรือว่าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้อะไรจากข้างในนี้ก็หยิบได้เหมือนของที่ประชาชนมามอบให้ทั่วไป
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นการเคลื่อนไหวของเขา นะครับในระยะหลังมากขึ้นไปร่วมกับม็อบ3นิ้วนะครับที่อ้างเรื่องของประชาธิปไตยความทัดเทียมความเสมอภาค สิทธิเสรีภาพนะครับเรื่องอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นหลักคิดทฤษฎีของฝั่งตะวันตกที่มีชุดความคิดที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ตามมานะครับที่เราได้เห็นในช่วงระหว่างนี้ ก็ปรากฏว่าประเด็นแฟนสาวของเขาไปเกี่ยวข้องกับคดีปรินนะครับเป็นที่มาของการปะทะวาทกรรม นะครับกับ ทางเจ้าที่ตำรวจโดยเฉพาะผู้กำกับที่สน.นนทบุรีนะครับก่อนหน้านี้เขาก็เคยร่วมกับม็อบ3นิ้ว โดนข้อหา ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือมาตรา 112 นะครับจนเป็นที่มาของ การเข้ามอบตัวนะครับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในระยะหลังอีกเมื่อปะทะคารมเสร็จก็ไปขอ นะครับ เรียกว่าเอากระเช้าดอกไม้ไปให้ผู้กำกับ ผู้กำกับก็ปฏิเสธก่อนหน้านั้นก็ขู่ที่จะเล่นงานผู้กำกับ นะครับขู่ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับแต่ตอนนี้ตำรวจไม่รับละตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็มีมตินะโดยมีการประชุมตำรวจเนี่ยสรุปว่าให้ดำเนินคดีกับเขานะในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน สิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ย จุดจบของลูกนัทเนี่ยนะครับซึ่งมีโอกาสจุดจบจากคดีต่างๆที่เขาถูกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ112ที่โดนไป นะครับที่เป็นนำม็อบนะครับแล้วก็โดนเรื่อง คดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูคดีอื่นที่โผล่ขึ้นมามากมาย นะครับตอนนี้จุดจบของเขาจะเป็นอย่างไรที่ผ่านมาพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยแหละแต่เขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองในฐานะคนรุ่นใหม่ นะครับเคยร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนรู้จักกับปรินมาก่อนภรรยา โดนถูกข่มเหง ซึ่งต่อมาเพิ่งมาแต่งงานกันภายหลังเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนไหว นะครับเขามีความมั่นใจตัวเองจนเกินไปบทเรียนของเขาน่าสนใจนะน่าสนใจตรงที่ว่าการเคลื่อนไหวเชิงปรากฏการณ์ของตัวเขาเองเนี่ยนะครับทำให้คนรุ่นใหม่หลายคนต้องพิจารณาแหละ นะครับเพราะการมั่นใจตนเองจนมากจนเกินไป นะครับจะร่ำรวยมาจากไหนจากการเล่นคริปโตสิ่งที่ตามมานะมันก็สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะคดีจะแล้วเสร็จ ในระหว่างนี้คงไม่มีความสุขแล้ว นะครับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต้องไป พบพนักงานสอบสวนต้องไปถูกสั่งฟ้องที่อัยการนะไปเจออัยการนัดแล้วนัดอีกนะจากนั้นก็ถึงไปที่ ศาล นะครับเพื่อมอบตัวกับศาลนะแล้วก็ไปขึ้นสู่ศาลก็ใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปีจนถึงฎีกา นะครับถ้าไปเหมือนสมบัติดองย้อยศาลชั้นต้นสั่งจำคุกศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกปุ๊บฎีกาไม่ให้ประกันตัวคราวนี้ก็ติดคุกเลยเหมือนเอกชัย นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าเหมือนกันนะเหมือนกับ สมบัติทองย้อยนั่นแหละนะสุดท้ายชั้นอุทธรณ์ศาลไม่ให้ประกันตัวก็เข้าคุกยาวนะครับจุดจบของ ลูกนัทถ้าเขาไม่ทำผิดเขาก็รอดแต่ถ้าทำผิดอย่างที่เห็นเนี่ยอันนี้มันคดีที่เห็นนี่คือเป็นคดีดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับซึ่งก็หมิ่นประมาทเจ้าพนักงานนะว่าง่ายๆดูหมิ่นก็คือหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานนะครับซึ่งคดีปกติก็หมิ่นประชาชนหมิ่นเจ้าพนักงานเจ้าที่ของรัฐหมิ่นประมุขของรัฐก็จะมีโทษที่แตกต่างกัน นะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญ นะครับในระหว่างนี้สิ่งที่ได้รับบทเรียนนะครับที่คนรุ่นใหม่ต้องดู มั่นใจตนเองจนมากเกินไป นะครับการแสดงออกโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนิวมีเดียมันง่าย ที่จะถูกดำเนินการถูกจับกุม นะฮะคำพูดวาจาภาษาข้อเขียนอื่นใด นะครับที่ไปดูหมิ่นเหยียดหยามใครก็แล้วแต่นะครับก็สุดท้ายก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะโทษหนักเบา ก็เป็นดุลพินิจของศาล นะฮะมีคำพูดของคนจีนที่พูดไว้อย่างหนึ่งนะบอกว่าถ้าจะให้ขึ้นศาลนะ กินขี้เสียดีกว่านะสิ่งเหล่านี้คงเป็นบทเรียนสำคัญ นะครับของคนเหล่านี้ที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีความเชื่อมั่นจนตัวเองจนเกินไปยึดหลักคิดของตะวันตกจนเป็นที่มาของคดีความมากมาย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ